เหรียญที่อยู่ในกล่องราคาประมาณ 2,000 3,000 นี่เหรียญแบบนี้ก็มีราคานะครับเพื่อนๆอย่าทิ้งมั่วๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามนะ วันนี้มีพัสดุเข้ามาหนึ่งชิ้นกับพี่ธีรยุทธ์นะครับผมนะฮะซึ่งถ้าอยากรู้ว่ามาจากไหนเนี่ยสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะฮะลองสแกนดูนะครับเพื่อนๆโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกันเลยแล้วกันนะครับผมจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับผมนะนี่โอ้โหมีดก็แบบคมเหลือเกิน <laughs> ดูขนาดนี้แทงไม่เข้าเลยอะดูโอ้เข้าแล้วครับผม จะแข็งขนาดไหนเชียวนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นเหรียญอะไรนะครับ นี่นะครับผมค่อยๆแกะนะครับผมเดี๋ยวโดนมือนะครับผม <laughs> นี่ลักษณะข้างในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหพี่เขาห่อแบบนี้เลยนะใส่หนึ่งแพ็คใส่หนึ่งแบบนี้เลยโอ้โหเปลืองอันนั้นนะครับผมถ้าใส่แบบนี้เปลืองนิดนึงนะครับผมแต่ก็ปลอดภัยนะนี่การกระแทกแบบนี้คือผมได้กันกระแทกเยอะมากนะครับเพราะพี่ๆซื้อมาอันนึงแล้วก็ใส่หมดแบบนี้โอ้โหนี่คือเหรียญนี้นะครับเรามาลุ้นกันนะว่าเป็นเหรียญอะไรนี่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 โอ้ยโอ้นี่คือเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่มีเหรียญแบบนี้นะครับผมอย่าคิดว่ามันไม่มีราคานะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆอย่าคิดว่ามันไม่มีราคานะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมีราคาสูงถึง 2-3 พันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเหรียญเนี่ยมันมี2บล็อกไม่ใช่2บล็อกเลยมันมี2ปีสองขนาดนะครับ2ขนาดมันมีหลายปีแต่2ขนาดแต่นักสะสมจะเรียกว่าปีเล็กปีใหญ่นะครับผมนะซึ่งใครที่มีเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นปี 1903 ถึง 1904 เนี่ยราคาจะแพงกว่า 1905 ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆเพราะว่าขนาดมันจะมีขนาดใหญ่กว่าถ้าเป็น 1905 ขึ้นไปเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 1,500 บาทแต่ถ้าสภาพสวยก็คืออาจจะแพงกว่านั้นนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นปี 1903 ถึง 1904 เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณหลักพันขึ้นไปเอาง่ายๆคือ 1,500 1,200 1,300 1,400 2,000 3,000 ก็แล้วแต่สภาพนะครับใครที่มีก็สามารถที่จะส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับเพื่อนๆส่วนใครที่มีกริชโบราณแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับเพื่อนๆใครที่มีกริชโบราณประสงค์อยากจะขายนะครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้เก็บกลัวมันจะพังกลัวมันจะผุก็สามารถที่จะทักแชทมาทางผมได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆมาแล้วแต่นะครับว่าจะมีแบบไหนขอแค่เป็นงานโบราณนะครับผมจะมีแบบชวาจะมีแบบสงขลาปัตตานีหรือแบบไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆขอเป็นงานเก่านะครับเพื่อนๆ